สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กับเกม ark เช่นเคยและในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปพบกับเจ้าเขี้ยวกุดครับโดยถ้าเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักกันนะครับก็จะเป็นชื่อเจ้าเขี้ยวกุดแต่ชื่อจริงๆของมันแล้วมันชื่อว่า Night Fury ครับหรือว่าเพลิงนินและผมไม่ได้พามาแค่เพลิงนินนะครับในวันนี้ครับผมได้พาเจ้าเพลิงนวลมาด้วยเรียกได้ว่ามาตัวเดียวไม่ได้ครับต้องมาแบบแพ็คคู่แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนสังเกตนี่นะครับหางของเขี้ยวกุดเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในหนังอะเพราะว่าในหนังหรือว่าในการ์ตูนเนี่ยหางของเขี้ยวกุดมันจะขาดข้างหนึ่งครับแต่ว่าในเกมนะฮะเรียกได้ว่ามาแบบเต็มๆเลยมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเจ้าเขี้ยวกุดกันเลยดีกว่าบอกเลยว่า skill มันเนี่ยมี skill หายตัวด้วยครับ Let's go ไป เดี๋ยวเราต้อง take off ก่อนเดี๋ยวไปหาลานบินพอได้ลานบินแล้วก็ไปเลยกด spacebar นี่ skill ของเจ้าเขี้ยวกุดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่ามันสามารถหายตัวได้มันหายตัวได้โดยการกด X ครับ ฟืบก็คือเขี้ยวกุดไม่ได้หายตัวเดียวนะครับเราก็หายไปด้วยเนี่ยดูดิแบบว่ามองไม่เห็นตัวละครเราเลยกด X อีกทีเป็นการยกเลิกหายตัวครับและสำหรับ action อื่นนะครับคลิกซ้ายเป็นการกัดส่วนคลิกขวาจะเป็นการยิงลำแสงสีฟ้าออกไปเดี๋ยวผมจะลองอยิงเจ้าตัวนี้เลยนี่ยิงโอ้โหทีเดียวไม่ตายแต่เลือดออก ยิงอีกทีอุ้ยผมรู้สึกว่ากระสุนมันแม่นมากเลยนะมันเหมือนแบบเป็นกระสุนติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล็งไม่โดนแต่ว่าจะให้ใกล้เคียงเลือกคลิกขวาเนี่ยมันติดตามได้ด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยวยิงไปก็คือไม่ต้องทำให้เป้าตรงอ่ะเพราะว่ามันจะติดตามเองนี่ เป้าเล็งไม่โดนแต่ว่าแบบกระสุนมันทำให้อะแต่ว่าข้อเสียของเจ้าเขี้ยวกุดนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ stamina บอกเลยว่าถ้าบินไปยิงไปเนี่ยโอ้โห stamina หายโคตรไวอ่ะเนี่ยแค่เราบินมาแค่แป๊บเดียวนะครับดู stamina ด้านขวาบนดีที่เป็นรูปสายฟ้าแม่งลดไปเกินครึ่งแล้วด้วยและการยิงลำแสงนะครับยังมีทีเด็ดอีกถ้าเรากด control ด้านซ้ายขึ้นมาพอเรากด control ฝั่งซ้ายขึ้นมาให้เราทำการคลิกขวาค้างไว้แล้วมันก็จะเป็นการชาร์จครับแล้วพอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำการปล่อยนี่โอ้โหทีเดียวตายมาลอง test กับพาราเซอร์อีกรอบชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ปล่อยโอ้ยมีคลื่นพลังด้วยมันจะยิงไม่โดนแป๊บหนึ่งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่แล้วทำการ ปล่อยบึ้มโอ้โหใช้ stamina โคตรเยอะ test กับพาราเซอร์มันจะดูเอาเปรียบไปครับเดี๋ยวลองไป test กับสัตว์ที่มันแบบมีเลือดเยอะหน่อยดีกว่าเราเจอ T-Rex แล้วก็คาโน่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test จากเจ้าคาโน่ก่อนเลยดีกว่าทำการชาร์จแล้วก็ ปล่อยพลังเอ้าโดนคอยาวอุ้ยแต่หินกระเด็นเลยเฮ้ยอย่าไปกัดคอยาวชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปล่อยเรียบร้อยคอยาวตายก็คือจะช่วยคอยาวแต่ว่ายิงไปโดนคอยาวชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิง บึ้มไม่ตาย เฮ้ยเอาใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่บึ้มร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเลือดออกแต่ว่า stamina ด้านขวาบนเราจะหมดแล้วนะครับผมคิดว่าเรายิงอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวเราไปพักก่อนดีกว่าเอ้า T-Rex ตายงั้นก็ไอ้พวกนี้ละกันโอเคเดี๋ยวเราไปพักก่อนครับเราเป็นมังกรนะครับเราต้องไปจอดในที่สูงๆหน่อยไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปจอดในที่ราบเนี่ยเราจะโดนกินเอาครับแต่ตอนนี้ stamina ผมหมดแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวหาที่จอดเอ่อในรูนี้ละกันรูนี้เลยโอ้โหบินเชื่องช้าละโอเคพักก่อน
A few moments later.
ว้าวสวยนะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพักพอแล้วครับไหนดู stamina โอเค stamina เต็มแล้วครับทำการ spacebar เพื่อขึ้นบินเมื่อกี้ยัง test skill ไม่ครบเลยครับก็คือ stamina หมดก่อนมันยังมี skill movement อีก skill หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะพอใช้ได้อะนั่นคือการกด double A นี่ถ้าเรากด double A นะครับมันก็จะเป็นการพุ่งไปทางซ้ายแต่ถ้าเรากด double D ล่ะมันก็จะเป็นการพุ่งไปทางขวาอันนี้เหมือนแบบว่าจะเอาไว้เล่นในโหมดออนไลน์นะครับแบบเอาไว้หลบจรวด rocket หรือว่าหลบพวกแบบ skill ของมังกรต่างๆอะครับเรียกได้ว่ามี movement เพิ่มมานี่ทำให้มันแบบดูคล่องแคล่วมากครับตรงนี้มี T-Rex ขาแดง T-Rex ขาแดงบึ้มโอ้โหทีเดียวตายเฮ้ยตรงนี้มีเป็นกลุ่มเลยมีเป็นกลุ่มหมอเฮ้ยเฮ้ยโดดกระโดดอะไรจ้าเรียบร้อยหินกระจายเฮ้ยตรงนี้มีใจแกนอยู่ครับใจแกนอย่ารังแก ไม่ตายหมดแล้วช่วยยิงก่อนอ้าวเหมือนกับว่าเราไปยิงคอยาวอีกแล้วเหมือนกับตอนต้นคลิปเลยเห็นเห็นเหมือนจะเห็นเฮ้ยเฮ้ยบินก่อนบินก่อนแน่จริงก็บินขึ้นมาเด้ มาสิจ้าบึ้มโอ้โหมันสะเทือนบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวจะทำการเอาชาร์จออกนะครับเดี๋ยวเราจะมายิงรัวกันเลยดีกว่ายิงรัวมามายิงรัวแน่แน่มีการเผาไหม้ด้วยบึ้มบึ้มบึ้มตายดิอย่ามาซ่ากับพี่น้องอย่ามาซ่ากับพี่อย่าอย่าอย่า อย่าแป๊บนึงหาที่สูงก่อน เดี๋ยวขออนุญาตพัก stamina หมดมันจะขึ้นมาได้ใช่ไหม บอกทีโอเคมันจะขึ้นไม่ได้ครับมาเดี๋ยวผมจะไม่บินด้วยครับเดี๋ยวผมจะยืนยิงตรงนี้ดีกว่าถ้ามันไม่ขึ้นมานะมาดิมาดิเดินวนเหรอเดินวนเดินวนมามามาเต็มร้อยแล้วก็ปล่อยบึ้มโหแต่แกนของเราดูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านเลยครับเอ้ามันเริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแปลว่ามันใกล้จะตายแน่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 เดี๋ยวเราตามไปครับเอ้ยแต่ลืมดู stamina แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชาร์จ stamina แป๊บนึงตอนนี้มันเริ่มหนีแล้วครับแสดงว่าใกล้ตายแล้วอย่านะ อย่านะเฮ้ยเฮ้ยมันกินดูดเลือดกินดูดเลือดเหรออย่าอย่าดูดเลือดอย่าดูดเลือดเอ้ยบินขึ้นก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เลยนะเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เราลองกัดมันไหมบินไปกัดที่หางบินไปกัดบินไปกัดเจอโฉบไปดีบินไปกัดโอ้ยโอ้ยติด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 โอ้ยโอ้โหที่กูผมโดนไปกัดสู้แม่งเลยกัดสู้กัดสู้แม่งเลยติดติดโอ้ยติดติด โอ้ยโอเคหลุดมาได้เลือดออกขึ้นบินก่อนตายสักทีสิพี่บินโฉบบินโฉบมามามาบินโฉบบินโฉบมา เราเป็นหมารอบกัดหมารอบกัดหมารอบกัดหมาดิหมาดิหมารอบกัดยิงไปยิงไปให้มันติดไฟ พอมันติดไฟแล้วก็หมารอบกัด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 โอ้ยถ้าพี่จะอึดขนาดนี้นะช่างแม่งละผมไม่เอามันแล้วผมตามหาคู่ต่อสู้ตัวอื่นดีกว่าแม่งโคตรอึดเลยครับผมคิดว่าการล่าเดี่ยวๆของเราเนี่ยดูว่าจะไม่มีประสิทธิภาพครับเดี๋ยวผมไปตามเพลิงนวลหรือว่าไลท์ฟิลลี่มาล่าเป็นเพื่อนดีกว่าไปไปเดี๋ยวผมจะทำการบินกลับหอคอยมังกรโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาสักพักครับในการบินกลับหอคอยมังกรเดี๋ยวพอถึงหอคอยมังกรนะครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าเพลิงนินได้พักก่อนเพราะว่าถ้าเราล่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นครับแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าเพลิงนินนะครับชอบล่าในตอนกลางคืนมากแต่ว่าไม่ใช่กับในเกมครับเพราะว่าในเกมเราจะมองไม่เห็นในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการให้เจ้าเพลิงนินพักก่อนเพื่อรอตอนเช้า Let's go เช้าแล้วในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพลิงนวลไปด้วยตามที่บอกไว้เดี๋ยวเราจะทำการให้เพลิงนวลติดตามเรามาเนี่ยโอเค ต่อไปขึ้นเขี้ยวกุด Let's go ไปกันเลยมาแล้วสุดยอดคือเมื่อคืนน่ะผมได้ทำการมาสำรวจและผมได้เจอมังกรตัวหนึ่งครับสีดำมันบินอยู่แถวหลังบ้านเรามาโอ้ยนี่ไงโอ้โห Blue Eye White Dragon หรือเปล่าแต่ตัวมันดำนะตัวมันนี่ใหญ่กว่าเราเยอะเลยดูมีเนื้อมีหนังครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดมันก่อนนะ เน่เอ้ยเอ้ายิงไปไหนวะนั่นเป้าหมายอยู่นี่ เอ้าเอาอีกแล้วยิงไปรู้ตัวยังโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพ่นไฟเอ้ยไอ้นี่มันเป็นมังกรพ่นไฟครับไม่ได้พ่นพลังงานแบบเรามันตามมานี่ฆ่ามันเพลิงนวลฆ่ามันมาดิมาดิกัดโอ้โหกัดไม่โดน มามามาดิมาดิมาดิไล่กัดไล่กัดไล่กัดอ่ามันนี่เพลิงนวลเปิดฉากยิงแล้วครับเพลิงนวลตอนนี้สู้อยู่ครับจัดการมันจัดการมันยิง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 ให้โดนกัด กัดหน่อยกัดหน่อยกัดหน่อยฆ่ามันเพลิงนวลดูเหมือนว่าพลังงานของเรานะครับมันจะไม่ล็อกเป้าหมายเจ้านี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบยิงไม่ค่อยจะโดนอ่ะงั้นเน้นกัดดีกว่าเน้นกัดได้ประสิทธิภาพมากกว่าครับมามาเน้นกัดเอ้ยกัดไม่โดนมันพ่นไฟเอ้ยอย่าบินวนอย่าบินวนดิวะมาดิมาดิกัดโดนกัดโดนนี่พ่นไฟพ่นใกล้ๆโดนอยู่ครับมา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 เฮ้ยเฮ้ยมันตาย เอ้ยเอ้าคำรามนึกว่าตายยังไม่ตายแค่โกรธเหรอแค่โกรธโอ้ยโอ้โหตัวเราไหม้ตัวเราไหม้ตัวเราไหม้โอ้ยตอนนี้เขี้ยวกุดผมติดไฟครับแบบว่าเลือดลดรัวๆโอเคหายละมากระตอกยิงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไง บินมาบินมาบินลงมากัด มาดิมาดิตัวใหญ่กว่าเหรอดูจากลักษณะแล้วนะครับเหมือนจะเป็นมังกรแนวยุคกลางอะเอ้าเรียบร้อยตายเจอเรากับเพลิงนวลฆ่าครับเอ้าโอ้โหจะดูศพสักหน่อยเผลอไปกัดกัดทีเดียวหายเลยผมคิดว่ามังกรเราไหวอยู่นะในศึกต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาเขี้ยวกุดกับเพลิงนวลไปเจอเจ้าไวเวิร์นมาครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมได้ทำการอัญเชิญไวเวิร์นมาทั้งหมดห้าตัวเพลิงนวลกำลังโดนลุมอยู่เรากำลังไปช่วยเอ๋ช่วยช่วยกัดมามายิงไปยิงพลังงานเอ๋เอ๋โดนโดนมาใกล้ๆมาใกล้มาใกล้ๆมาใกล้ๆเอ้ยโดนลุมเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยก่อนโดนลุมเหรอโดนลุมโดนลุมมาเราช่วยเอ้าเอ้า ในตอนนี้เพลิงนวลของเรา ตาย เอาเพลิงนวลไม่เรียบร้อยแล้วครับเพลิงนวลเราตายเจอไวเวิร์นลุมเดี๋ยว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 มันตามมาศึกนี้ช่างโหดนักมามามาหนึ่งหนึ่งดีกว่าหนึ่งหนึ่งน่าจะพอสู้ได้อยู่โอเคเรียบร้อยตายมาตัวที่เหลืออยู่ไหนยิงพลังงานไปยิงพลังงานไปยิงให้โดนโอ้โหยิงไม่โดนเลยมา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 ไวเวิร์นไวเวิร์นเหรอไวเวิร์นไวเวิร์นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาระยะยิงก่อนหาระยะยิงนี่เรียบร้อยตายเหลืออีกสามตัวครับสามตัวอยู่ไหนสามตัวอยู่ไหนมาจะแก้แค้นเอาหายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอหาก่อนครับเอ้ยในตรงนี้มีไวเวิร์นตายกี่ตัว ตัวเดียวโอเคเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วอีกสองตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชาร์จ stamina ก่อนครับเดี๋ยวรอ stamina เราเต็มเดี๋ยวเราจะไปซัดกับมันต่อผมรู้สึกว่าเราฆ่าไปสองตัวนะแล้วในตรงนี้ก็มีอีกสองตัวอีกตัวนึงมันหายไปไหนวะมาพอเราชาร์จ stamina เต็มแล้วไปลุยกันต่อครับมามามาตอดไปตอดไปเฮ้ยอีกตัวนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหแรงมากเราเดินไวเวิร์นเผาแป๊บนึงครับลงน้ำลงน้ำ นี่ลงน้ำเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรายิงต่อด้วยครับไปสู้ระยะใกล้กับมันไม่ได้โอเคตายแล้วอีกตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่ไหนนี่เจอแล้วอย่าหนีดิวะอย่าหนีอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนีนี่โดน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 นั่นน่ะโดนนั่นน่ะเรียบร้อยตายตายทั้งคอยาวทั้งไวเวิร์นขอญาตกินละกันขอญาตกินกินคอยาวด้วยครับนี่กินคอยาวเดี๋ยวแล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะตัวหนึ่งเอ้ยนั่นไงเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันนกธรรมดานกธรรมดาอ่านกธรรมดาหรือว่าเจ้าเพลิงนวลจะฆ่าไปแต่ผมไม่เห็นชื่อมันขึ้นนะครับโอเคผมคิดว่ามันอาจจะตายไปแล้วนะโอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเปิดคลิปมาเรามากับเพลิงนวลนะครับสุดท้ายเพลิงนวลได้จากเราไปแล้วตอนจบคลิปก็เหลือเขี้ยวกูดเพียงตัวเดียวครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ